สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันหนึ่งอีกครั้งนะคะ ในช่องของ YouTube 1ขายแท็กซี่ป้ายแดง ช่องที่มีทั้งสาระความรู้ และสารพันคำถามตอบเกี่ยวกับรถใหม่แท็กซี่ป้ายแดง และวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์แท็กซี่โอเคอย่างที่เราเคยกันพูดกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าแท็กซี่โอเคอุปกรณ์ส่วนควบมีอะไรบ้าง แล้ววันนี้เราจะมาขยายในส่วนของแท็กซี่โอเคที่มีล้ำหน้าไปกว่าเดิม เป็นอะไรที่ high เทคโนโลยีมากขึ้นกว่าเดิม เป็นอุปกรณ์ที่รถทุกคันต้องมี แต่คันนี้แตกต่างไปจากรุ่นเดิม มีอะไรบ้าง ใครอยากรู้เข้ามาติดตามได้ในช่องของ YouTube 1 ขายแท็กซี่ป้ายแดงโฉมใหม่ของแท็กซี่โอเคที่ 1 บอกว่าล้ำยุคไปกว่าเดิมในยุค 4G นั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามหนึ่งเข้ามาดูภายในตัวรถเลยนะคะ เชิญค่ะ GPS OK ในรูปแบบที่ 1 ปรับเปลี่ยนโฉมหน้าตาใหม่ อัปเกรดให้มันดีขึ้นกว่าเดิม มีอะไรบ้าง เดี๋ยวหนึ่งจะพูดให้ฟังนะคะ จากประการแรกจาก GPS OK ที่เป็นส่วนควบบังคับที่ขนส่งต้องมี แต่ณตอนนี้เราเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น 1. กล้องติดหน้ารถนะคะ แบบเรียลไทม์ทั้งภายในและภายนอกตัวรถ เดี๋ยวหนึ่งจะขึ้นภาพวิดีโอให้ดูด้วยว่าหนึ่งมีการทำแบบเรียลไทม์ไว้ แล้วเป็นอย่างไรจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อันที่ 2 เราได้ในเรื่องของ หน้าตาโป๊ะไฟนะคะ และอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน แข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้น และตัวใหม่ที่เรา ติดตั้งให้เห็นนี้นะคะอย่าภายในหนึ่งจะโชว์อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ปุ่ม Emergency เราไม่ได้เจาะภายในตัวรถอีกแล้ว และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอ DVD อัปเกรดใหม่นะคะ จากเดิมที่เป็นแท็บเล็ตตอนนี้หนึ่งปรับเปลี่ยนให้เป็นหน้าจอ DVD 10 นิ้วพร้อมทั้งสามารถเชื่อมต่อการดูหนัง ฟังเพลงบลูทูธหรือว่าจะเข้า Google Map สามารถ อัปเกรดพวกนี้นะคะ ผ่าน Play Store ได้เลย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้อย่างย่อมๆได้เลย เห็นไหมคะว่าอุปกรณ์ที่ 1 ให้มาใหม่นี้อัปเกรดแบบทันสมัยแบบ 4G มากยิ่งขึ้น เป็นอะไรที่ใครเห็นแล้วก็ต้องพูดบอกว่าน่าสนใจแล้วก็อยากได้กันเลยทีเดียว เราเกริ่นกันมาเยอะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในดีกว่าไหมคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรา
ตอนนี้เราเข้ามาภายในตัวรถแล้วนะคะ 1 จะให้ดูสิ่งที่จะภูมิใจนำเสนอเป็นสิ่งแรกก็คือหน้าจอในส่วนของ DVD 10 นิ้ว ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ประกอบการตัดสินใจในการจะซื้อรถใหม่แท็กซี่สักคันหนึ่งเราจะเริ่มที่หน้าจอ 10 นิ้วภายในตัวรถก่อนนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอนะคะ 10 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่าน Hotspot ภายในตัวรถเลยนะคะ ซึ่งจะเป็น ที่เดียวเลยก็ว่าได้ในณตอนนี้นะคะ ที่สามารถที่จะมีหน้าจอ DVD แบบนี้ พร้อมทั้งเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตนะคะ จาก Wi-Fi ในตัวรถได้เลยนะคะ มีสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกดในส่วนของรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ได้เลย เชื่อมต่อการดูหนังฟังเพลง ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome ก็ดี หรือจะเป็นเข้ากับ Google Map เลยก็ได้นะคะ มี YouTube สามารถฟังเพลงได้ตลอดการขับขี่ของเรานะคะ เหมือนกับเป็นมือถือเครื่องหนึ่งภายในตัวรถเลยก็ว่าได้ และต่อมาก็ยังมี Taxi Light Taxi Light คืออะไร ก็หมายความว่าเป็นแท็กซี่โอเคนั่นแหละ เป็นแอปพลิเคชันในการรับงานในส่วนของแท็กซี่โอเค มีการเข้ารหัสของแท็กซี่โอเคนะคะ ผ่านในตัวของ รหัสที่หนึ่งจะให้ไว้อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะคะ สามารถที่จะ สแกน QR code นะคะ เข้าในส่วนแท็กซี่ไลท์ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรับงานแท็กซี่โอเคได้จริง มีการรับผู้โดยสารนะคะได้จริงสำหรับลูกค้าที่เขาเรียกแท็กซี่โอเค มันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอ อันนี้เป็นจุดเด่นที่ไม่มีที่ไหนมีเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญเซลโลอีกอย่างหนึ่ง เป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจระหว่าง พี่ๆแท็กซี่เป็นอย่างดี เห็นไหมคะ มันมี Play Store ด้วย ซึ่ง Play Store เนี่ยจะสามารถให้เราโหลดโปรแกรมอะไรก็ได้นะคะ ที่เราสนใจที่เราอยากได้ผ่าน ในส่วนคล้ายๆกับมือถือเครื่องย่อมๆเลยของ มิเตอร์ของเราจะเป็นรูปแบบใหม่แหละ อันนี้เป็นบริษัท Profito นะคะ ต้องขอบคุณบริษัท Profito ด้วยนะคะ ที่ให้เราได้มารีวิวนำเสนอกันนะคะ แต่จุดเด่นตัวนี้ที่แตกต่างออกไปจากจุดเดิมก็คือตัวใหม่ของเรานะคะ ไม่ต้องปริ้นใบเสร็จอีกต่อไปแล้ว แต่เราจะสามารถใช้ในส่วนของ QR code ในการสแกนเหมือนเป็นใบเสร็จได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง มีปริ้นใบเสร็จออกมาให้มันเปลืองทรัพยากร เปลืองกระดาษ เปลืองค่าใช้จ่ายอีกต่อไปเดี๋ยวหนึ่งจะทำสาธิตให้ดูนะคะ เมื่อหนึ่งกดสิ้นสุดนะคะ มันจะมี QR code ขึ้นมา เราสามารถให้ผู้โดยสารนะคะ สแกน QR code ได้เลย ก็จะบอกว่าเรา ขับรถไปกี่นาที กี่กิโลเมตร และค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ โดยที่เราไม่ต้องปริ้นใบเสร็จออกมาอีกต่อไปสำหรับใครที่อยากได้ยังไม่หมดนะคะ นอกจากจอ DVD ที่เชื่อมต่อ การดูหนังฟังเพลง YouTube หรือ Google Map แล้ว เราสามารถมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ใช้ได้ในรถนะคะ Unlimit เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัย อันนี้บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนมีที่หนึ่งเนี่ยค่ะที่มีหนึ่งเอาอุปกรณ์ที่ดีที่สุดของปี 2020 เนี้ยมาใส่ไว้ในรถแท็กซี่ของลูกค้าแล้วเรียบร้อย ก็คือตัวกล้องนะคะที่ติดตั้งมาภายในตัวรถนะคะ ตัวกล้องเนี้ยจะเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวหนึ่งหาให้เห็น ภายในห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ภายนอกตัวรถไปพร้อมๆกัน การที่เขาเก็บภาพภายในตัวรถนี้หมายความว่าเก็บภาพตลอดการขับขี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุขับขี่ผู้โดยสารคุยพูดอะไรกันภายนอกเกิดภาพอะไร โดยที่ไม่ต้องติดกล้องนอกตัวรถอีกต่อไป แล้วก็ภายในตัวรถก็มีภาพ แบบเรียลไทม์เลยนะคะ และสามารถเรียกดูได้ผ่านในส่วนของตัว SD card ก็ดี หรือจะเรียกดูภายหลังก็ได้หมายความว่าไม่ว่าคุณจะขับขี่ไปที่ไหนอย่างไร เราก็จะขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเผื่อมีการปล้นโจรกรรม หรือเกิดเหตุที่มันไม่คาดคิดขึ้น เราก็สามารถที่จะ เอามา support ตัวเราเองได้ว่าเรา และนี่คือจุดเด่นที่ไม่มีใครมีณตอนนี้มีที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจอยากได้อุปกรณ์ดีๆ แท็กซี่โอเค option ใหม่ล่าสุดที่หนึ่งอยากจะภูมิใจนำเสนอมากๆหนึ่งเน้นคุณภาพอุปกรณ์ที่ดีที่สุดณพ.ศ. 2020 นี้เข้าไปให้กับลูกค้าแล้ว แต่บอกไว้เลยนะมีที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่หนึ่งเคยพูดตั้งแต่ต้นคลิปเอาไว้ก็คือ ในส่วนของปุ่ม Emergency ตอนนี้เราไม่ต้องเจาะตัวรถอีกแล้วนะคะ
เป็นตัวปุ่มกดแบบทัชสกรีนเอา ไม่ต้องเจาะตัวรถอีกต่อไปใช้เป็น 3M เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการใช้แบบพอกรุบกริบเพื่อเป็นการกระตุ้นการซื้อกันดีกว่านะคะ
เจาะได้
อันนี้หนึ่งได้มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในตัวรถแล้วเรียบร้อย ขอบอกเลยนะคะว่า Wi-Fi ในตัวรถของ คันแท็กซี่ของเราเนี่ยเล่นได้ Unlimit อีกครั้งนะคะว่า Unlimit หมายความว่าฟังเพลงได้ตลอด ดู Google Map ได้ตลอด Real Time นะคะ ได้ตลอด เดี๋ยวเราฟังเพลงกันนิดนึงดีไหมคะ เพื่อเป็นตัวอย่าง สามารถที่จะ control ที่ปุ่มของ พวงมาลัยได้เลยนะคะ น่านเป็นไงคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย พอจะสุนทรีพอไหมคะ ขับขี่ไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่หนึ่งอยากจะนำเสนอว่ามันดีจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลอง และนอกเหนือจากการที่เราขับขี่ เป็นงานที่เราต้องทำแล้วเรายังสามารถที่จะเชื่อมต่อในการที่จะดู Google Map ได้ด้วยนะคะอย่าเปิดไปที่ Google Map นะคะ อันนี้หนึ่งถ้าคลิปยาวเกินไปเนี่ยหนึ่งอาจจะทำคลิปเพื่อจะสอนวิธีการใช้พอสังเขปให้กับลูกค้าที่ซื้อรถกันหนึ่งไปแล้วด้วยนะคะ อย่าเราเข้าไปที่ Google Map มันเป็น ทีเนี้ยเขาก็จะนำทางไป สู่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าสะดวกสบายมาก ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อดูหนังฟังเพลง ในเรื่องของความปลอดภัยที่มีมาสูงสุด กล้องทั้งภายในตัวรถ ภายนอกตัวรถ สามารถที่จะทำแบบเรียลไทม์ได้ แล้วก็ยังสามารถใช้งานผ่านแอปชื่อว่า Tag Solid นะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของแอปพลิเคชัน Tag Solid ซึ่งเมื่อเราซื้อรถกันหนึ่งไปแล้วเนี่ยหนึ่งก็จะให้โหลดแอปพลิเคชันนี้ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งของรถเราอยู่ที่ไหนอย่างไร เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เพื่อเราจะเรียกดูข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวภายในตัวรถของเรา ซึ่งเราเป็นเจ้าของได้ด้วย และก็จะมีในส่วนของศูนย์บริษัท Profito นะคะ ดูแลเราตลอด แล้วก็อุปกรณ์นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยแนะนำการใช้งาน แล้วก็มีการรับประกันในส่วนของตัว อุปกรณ์ต่างๆด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ โปรโมชั่นในตอนนี้ 10 คันแรกคนที่ซื้อรถกับ1นะคะ 1 จะติดตั้งอุปกรณ์นี้ให้ภายในตัวรถไปเลยนะคะ พิเศษมากๆสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อ 1 เข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0935153289 และ 1 ยังมีแฟนเพจนะคะ 1 ขายแท็กซี่ป้ายแดง 1 จะขึ้นภาพแฟนเพจให้ทุกคนเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ 1 ด้วยนะคะ แล้ว 1 จะทำคลิปย่อยในการใช้งานแท็กซี่ไลท์ย่อยออกไปให้ด้วยสำหรับการใช้งานแท็กซี่ไลท์ใช้ยังไง Google Map ใช้ยังไง เชื่อมต่อ Wi-Fi ทำอย่างไร มีการแบ่งหน้าจอนะคะ ในการใช้งานเนี่ยบางทีเราใช้หน้าจอเดียวอาจจะไม่สะดวกหนึ่งจะทำวิธีการสอนวิธีการแบ่งหน้าจอ ส่วนหนึ่งจะใช้ในส่วนของ YouTube อีกส่วนหนึ่งจะให้มันโชว์ map ก็สามารถทำได้ หรือส่วนหนึ่งจะใช้ให้เขาโชว์แท็กซี่ไลท์เพื่อจะเรียกรับงาน อีกส่วนหนึ่งจะควบคู่ไปกับ Google Map ก็สามารถทำได้ และนี่นะคะคือจุดเด่นของปี 2020 ที่หนึ่งอยากนำเสนอนอกจากตัวรถที่มีคุณภาพแล้ว เราต้องมีอุปกรณ์แท็กซี่ที่มีคุณภาพด้วย พอหอมปากหอมคอกันพอแล้ว ถ้าใครสนใจที่จะซื้อรถกับหนึ่งอย่าลังเลนะคะ 10 คันแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาจองกันเต็มแล้ว ดังนั้นให้รีบโทรมาหาหนึ่งเลยนะคะ ตามเบอร์ที่หนึ่งจะขึ้นไว้ให้นี้นะคะ อย่าทำให้แท็กซี่ อุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องติดตั้งเป็นแค่อุปกรณ์บังคับ แต่เราต้องใช้ประโยชน์สูงสุด ให้เกิดประโยชน์กับเขาในเรื่องทั้งความปลอดภัยและความคุ้มค่า และหวังว่าลูกค้าจะชอบกันไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ เพื่อ เปิดศักราชหลังต้อนรับโควิดนะคะ เรากลับมาใช้ชีวิตกันแล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ 1 ขายแท็กซี่ป้ายแดง ขอลาไปก่อนในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อ้าวยังอยู่เหรอคะไหนๆก็อยู่แล้วยังไงฝากกดติดตามเลยแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะ1ขายแท็กซี่ป้ายแดงช่องนี้เลยนะคะ1ขายแท็กซี่ป้ายแดงกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกันกระดิ่งแบบนี้ด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ก็จะกดแจ้งเตือนให้กับ ลูกค้าที่น่ารักทุกคนได้รู้กันไปเลย ถ้าอยากให้หนึ่งผลิตคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไปของจริงแล้วค่ะ บ๊ายบาย